พบพ้อกันตอนเช้าๆ พี่น้อง กับช่องลุงทองเกษตรอินทรีย์คือเก่าเนาะครับผม มื้อนี้ก็วันที่ 12 แล้วเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่ 12 หรือ 13 พี่น้อง <laughs> โอ้ย ฝนตกหมดคืนก็บ่มีน้ำพี่น้องนี่ บ้านลุงทองนะครับ ตกลิ่นๆ เนาะครับ ปล่อยๆ พี่น้อง บ่มีน้ำซ้ำนี่เนาะครับผม แต่ก็ยังดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ดีกว่าบ่ตกอยู่ครับผม พอซุ่มๆ นี่แหละครับนี่นะครับ เพิ่นรินหมดคืนเลยพี่น้อง เพิ่นรินครับ รินจนว่าฮอดแจ้งเนาะครับผม ตอนนี้เพิ่นก็เซานะครับผม เพิ่นเซาไปแล้วเนาะพี่น้อง ก็น้ำก็บ่มีดอกครับผม พอซุ่มๆ นี่ละนะครับ แต่ก็ดีกว่าบ่ตกเลยเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวลุงทองก็เขียวงามดีพี่น้อง หญ้าก็หลายอยู่นะครับ หญ้าก็หลาย ข้าวก็งาม หญ้าก็หลาย <laughs> รอแต่น้ำเนาะพี่น้อง น้ำมาแช่หญ้าแหน่จักหน่อย ก็คือสิดีอยู่นะครับผม ลุงทองก็ว่าสิมาฉีดปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งอยู่ แต่ว่าแนมเบิ่งยอดข้าวก็ยังอ่อนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ให้ยอดข้าวเพิ่นตั้งก่อน ยอดข้าวเพิ่นตั้งก็จะค่อยมาฉีดเนาะครับผม แต่ว่าการเร่งต้นข้าวก็ช่วงข้าว 1 เดือนนี่แหละพอดีพี่น้อง ข้าวอายุได้ 1 เดือนนี่ เราต้องเร่งปุ๋ยให้เพิ่นเนาะครับผม ถึงข้าวสิเขียวอยู่ก็ซ่าง เราก็ต้องเร่งเนาะครับผม ผู้ใดเพิ่นมีน้ำเพิ่นก็หว่านเคมี สำหรับลุงทองนี่ก็ฉีดปุ๋ยทางใบเนาะครับผม ปุ๋ยเคมีคือสิบ่มีใส่เนาะครับผม คือสิบ่ใส่ บ่แม่นบ่มี บ่ใส่เลยเนาะครับผม ลุงทองบ่ใส่ ลุงทองฉีดปุ๋ยทางใบเอาเนาะครับ ด้วยน้ำหมักเนาะครับผม ด้วยน้ำหมักและจุลินทรีย์นะครับผม แบบระบบอินทรีย์นะครับผม ข้าวงานนี่ก็หว่านหลังหมู่พี่น้อง เกิดขึ้นสวยงามครับผม เกิดขึ้นสวยงามเนาะ แต่ในน้ำใส่ตอนนี้ก็ดีเด้อพี่น้องนี่ หญ้าเพิ่นสิบ่ได้ขึ้นเนาะครับ แต่ก็คือว่าแหละ นาเทวดาเนาะพี่น้อง นาเทวดาครับ นาน้ำผุน บ่มีคลอง บ่มีอิหยังเนาะ เพิ่นก็ทำใจแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ รอแต่น้ำเทวดาอย่างเดียวเนาะครับผม ครับ คันเทวดาบ่ตกมาให้ก็บ่มีน้ำเนาะครับผม งานนี้ก็มีเขียวมีเหลืองเนาะพี่น้อง ธรรมชาติของดินนะครับผม มันได้เพิ่นมีปุ๋ยมีจุลินทรีย์เพิ่นก็เขียว นี่ได้ซ้ำนี่จังสิมาฉีดปุ๋ยอีกเทื่อนึงพี่น้อง ให้ยอดเพิ่นตั้งแบบนี้แหละครับผมนี่ มาฉีดปุ๋ยเนาะ กะลุงทองก็ได้พาพี่น้องมาเบิ่งเนาะครับ ฝนตกไอ้เมื่อคืนฮอดแจ้งเนาะครับผม แต่บ่มีน้ำเนาะ เพิ่นลิ่นๆ <laughs> ลุงทองว่าสิมาตัดหญ้าในกระแทอยู่พี่น้องนี่ โห โขกย่างก็ยากเนาะครับผม ลุงทองก็บ่ทันได้พร้อม ลุงทองยังซ่อมเครื่องตัดหญ้าอยู่พี่น้อง อ่ะ ลุงทองก็ฝากช่องน้อยๆ ไว้นำแน่เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งคลิปลุงทองก็กดไอ้ติดตามให้ลุงทองนำแน่เด้อครับเด้อ พอมีแฮงเนาะครับผม พอมีกำลังใจได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเนาะครับผม พี่น้องชาวไทย พี่น้องต่างแดนเฮาเนาะครับผม บ่ว่าสิเป็นต่างประเทศเนาะครับผม ประเทศลาวเฮา ประเทศกัมพูชา หยังเวียดนามเนาะครับผม ทุกคนละที่ได้เห็นคลิปลุงทองก็กดติดตามให้แน่เด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ